โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hyper Front นะครับ คือเป็นเกมที่แบบ แม่งโคตรคล้าย VARORANT เลย ถ้าใครเคยเล่นนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคล้ายตรงไหนนะ ปืนก็ แตกต่างไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละคร ตัวละครก็ skill นี่แม่งเหมือนกันเลยนะ แบบเหมือนบาง skill อ่ะเนี่ยเราก็แยกเป็นสายนะครับ ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลย ตอนนี้ผมก็ลง rank นะครับ ผมไปลงมาก่อนหน้านี้ละ2ตา นี่เลยตัวที่ผมเล่น อย่างบึ้ม โคตรสวย โอเค ก็ตัวนี้นะครับ จะคล้ายๆเลน่านะ ก็คือมี skill ปิดตานะครับ แล้วก็ผสมกับโอเมนใน VARORANT นะครับ ก็คือ warp ได้ teleport ได้นะครับ ประมาณนั้นเลยไป
Get ready.
โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อของเลย เนี่ย แม่งโคตรเหมือนเลย เห็นนะ มีกงมีเกาะ อย่างกับก๊อปปี้วางแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เขาทำออกมาให้เล่นนะ อะไรจะเอาออกเพื่อน เขาทำออกมาให้เราเล่น เราก็ต้องเล่นนะครับ เพื่อความสนุกสนาน ไปไหนอะ
Round start.
มาเริ่มนะครับ ตาแรก เนี่ยนะครับ คือ skill เนี่ย คือเป็น skill ปิดตานะ ถ้าใครมองเห็นไอ้ก้อนเนี่ย มันจะปิดนะครับ น่าจะเป็นเฉพาะฝั่งเขานะ ที่มอง เห็นแล้วมันจะปิด
Four kills remaining.
เนี่ย เดี๋ยวลองดู ปึ๊ บ
Block their vision.
ไปเพื่อน โอเค มันก็มีแค่นี้นะครับ
Three kills remaining.
ก็คือ โดนนั้นนึง ก็ คือถ้าใครเห็นเนี่ย
Two kills remaining.
I'll treat your wound.
มันจะบดบังวิสัยทัศน์ในการมองประมาณนั้น เอ้ย มีรอยเท้าเอ้ย เหี้ยโดน skill ใครวางกับดักไว้ตรงนี้วะ เดี๋ยวผม ขวาเลย นี่อ่ะนัดนึง
Remaining.
ขวามีอีกครับ หลังบอม เอ้า เป็นไรอะ
You'll be better soon.
<laughs> เน็ตหลุดเหรอ เน็ตหลุดเหรอ เพื่อนอาหมวย อาหมวยเน็ตหลุด เรียบร้อย ระเบิดจะทำงานแล้วเพื่อนออกมาดิ เดี๋ยวก็ตาย เรียบร้อยเพื่อนตาย เอ้า อีหมวยไม่ตาย
Operation succeeded.
ปิดตาไปก่อน
In the solution.
ไหนวะ อุ้ย เพื่อน ขอปืนหน่อย อุ้ย
Carry.
ยิงมัน สวย ไม่หลังมาเพื่อนเอามัน เรียบร้อยเพื่อนแตก เฮ้ยสวยวะเอาดิเก็บหมดเลย ไปบนหัว บนหัวเพื่อนอย่าเพิ่งวาง มาผมว่าผมเอาจริงละ skill นี้นะครับก็คือเป็น skill ที่2นะก็คือจะ warp ได้นะ warp ตามที่มันไอ้นี่เลย ที่มันกำหนดให้นะครับ warp แบบระยะสั้นๆนะแต่ว่าถ้าเป็น ulti เนี่ยจะ warp ยาวได้ทั้ง map เลย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร ยิงแม่งกว่าจะตาย เนี่ยผม warp โชว์เลยหลังกล่อง warp ไปวางแบบเท่ๆสวย
I'll treat your wounds. The wind
ขึ้นได้ปะเฮ้ยขึ้นได้
My dance.
ขึ้นได้อีกปะวะ ขึ้นได้ปะกระโดดดิ โอ้ขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นไม่ได้
I'm your weapon.
เอ้ยเฮ้ยนี่ไง ฝั่งมันก็มีเว้ย ตัวมันผมอะ ไอ้เหี้ยมันโดนปิดตาเมื่อกี้
You'll be better soon.
สวยเพื่อน มีเพื่อนฮิวให้ครับ อ้าวโล่งวาร์ปไปวางเหมือนเดิมแบบเท่ๆแบบหล่อเท่ไปขวามี เพื่อนหลัง อุ้ยไม่แตก มาดิ หล่อเท่อีกแล้วว่ะ โอเค เงินมีเท่าไหร่แล้ววะ 7,800 โอ้โหเงินอย่างเยอะ 6,600 แล้ว 6,600 ผมซื้อเกาะกับ skill ไป ปิดตาอีกครั้ง อุ้ยโอ้โหแล้วโดน เชื่อโดนกับดักอีกแล้วหนืดเลยเมื่อกี้
Try not to get blinded by the wind.
ขึ้นได้ปะวะตรงเนี้ยโอ้ขึ้นเอ้ย มีคนมา ไอ้เชี่ยเกือบตายเพื่อนเอามัน
Yourself in this illusion.
เพื่อนเดิน เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง warp ไปยิงแบบ warp ไปยิงแบบ
One ally left.
เย้ยก็เลยจะบอกว่า warp ไปยิงแบบเท่ๆจะไป warp ไปตายเขาเฉย เอามันเพื่อน
Operation failed.
โอ้โหสองตัว มาผมเอาจริงแล้ว บุกไวเลยแล้วกัน บุกไวแม่งเลยมาดิ มาดิ ไม่มีว่ะ น่าจะไปบีกันหมดเดี๋ยวผมรอดักแล้วกันเผื่อมีคนมา
Starcore deployed.
เพื่อนวางว่ะโอเครอยเท้า รอยเท้าข้างหน้าเลยครับ อันนี้เป็นมันดีมากนะมันบอกรอยเท้าด้วย ถ้าแบบใครที่หูฟังไม่ดีเนี่ยสามารถดูได้นะครับ เหมือนจะอ้อมมาแล้วนะเดี๋ยวผมรอดักตรงนี้เลย ฮึบ
Three kills remaining.
สวย แตกหนึ่งเหลืองตัวหนึ่ง ปิดตา
Their vision.
นี่ไงวนกลับมาทำไมเพื่อนเฮ้ย อ่ะตัว ฟรี
Round win.
ตัวฟรีว่ะ โอ้โห 7-2 สกอร์อย่างสวยครับเหมือนเราจะนำโด่งอะนะ
Thought we get along.
นำขึ้นที่1ตาราง ก็เรามันโหดอะนะทำไงได้ เนี่ยผม warp เลยใช้ ulti ครับ warp ไปฐานเขาเลยเนี่ยตรงนี้เลย warp ไปหลัง
Guess what?
แล้วก็ยิงแม่ง มีใครอยู่ปะ ulti นี่สามารถ cancel เอ้ย
Four kills remaining. Two
นี่ไงได้ยินเสียงพี่ warp หรอ มันจะเห็นแวบๆเมื่อกี้ปิดตาไปก่อนแล้วกัน
Indulge yourself in this illusion.
เฮ้ย มี2ตัว เดี๋ยวเราปิดตา
Let me show you a magic.
ยิง
Round.
โอ้โหหล่อเกินเท่เกินไอ้เหี้ยลากหัวคมๆว่ะเฮ้ย อ๋อจบครับสำหรับเขาเรียกว่าไงไอ้นี่แรก มาตอนนี้เราก็ฝั่งแรกคือเราชนะแล้วนะ
Sides have been switched.
มันจะเป็น8เกมนะครับแล้วก็สลับกันถ้าใครได้8เกมก่อนเนี่ยก็คือชนะเลยนะแต่ถ้าแบบมันสูสีกันนะ มันจะสลับฝั่งกันนะครับ มาเดี๋ยวผมนั่งรอเอ้ยมาละ2ตัวเลย อุ้ยสวยเพื่อน
Three kills remaining. I'll treat your wounds. The wind rises.
มันจะมาอีกนะ
Two kills remaining.
สวย ยิงมึงยิง <laughs> ยิงไม่โดน
One.
เออยิงไม่โดนเลยโอ้ย ปิตา
Round win.
โอ้โหตายก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบุกไวเลยเดี๋ยวผมวาร์ปขึ้นไปแล้วผมปิดตาเลยตอนนี้
I am over here.
มาดิ
Block their vision.
ผมอ่ะ โอ้โหมัน ใครสร้างกำแพงกั้นวะเฮ้ย ลากหัวแบบคมๆ เหมือนเขาจะไป B กันหมดปะ เฮ้ยโอ้โหไม่เอาระเบิดไปด้วย เฮ้ยรอยเท้า โอ้ยเชี่ย โอ้โหเกือบตายดีนะ ดีผมวางเป้าถูกเมื่อกี้แม่งปิดตาผม สวย มันก็ไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่หรอกนะ เนี่ยเดี๋ยวทำหน้าให้ด้วย
Try not to get blinded by the wind.
เหี้ยเขาเท่เลย หน้าแบบคนกระตีนเอ้ยอยู่ขวาเราครับ เหมือนจะวิ่งกลับมาละ เฮ้ยมันวิ่งกลับมา ลากไม่โดน
Let me show you a magic trick.
โอเค ไหนวะ เรียบร้อยโผล่มาก็โดนปิดตาดิเฮ้ย
Wounds.
เฮ้ยข้างหน้าเรามีเพื่อน
Block their vision.
เรียบร้อยไม่เห็นอะ วาร์ปเลย วาร์ปเลย
One lady needs fixing. The wind will
ไม่มีใครนะ
back to me.
เราวาร์ปมาอุ้ย เชื่อกับหลบไม่ทัน
One enemy remaining.
โอ้โหวาร์ปไม่ได้ โดนปิดตาด้วย อุ้ยเชี่ย เอายิงไม่ได้ด้วยทำลายไม่ได้ด้วยครับ มันต้องรอหมดอย่างเดียว เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วใครมาเจาะอะไรตอนนี้ กูทันนะเพื่อน2โอเค
Covered. Victory!
เรียบร้อยชนะ ก็ตัวแบกอะนะเนี่ยถ้าไม่มีผมป่านนี้ทีมคงแบบน่าจะแพ้ยับเยินไปแล้ว โอเคเราก็ขึ้นบรอนซ์1แล้วนะครับ เวล9เดี๋ยว ถ้าใครอยากดูอีกก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ดูก่อนใครนะครับไปละบ๊ายบาย